เจริญธรรมค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศของงานสตรีดีเด่นในพระพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติของสตรีที่ประกอบคุณงามความดีในพระพุทธศาสนาและเนื่องในวันสตรีสากลแห่งสหประชาชาติค่ะ โดยจัดขึ้นที่ถนนเดชะตุงคะ แขวงทุ่งศรีกันดอนเมืองกรุงเทพค่ะ โดยในวันนี้นะคะมีสตรีชาวพุทธจากทั่วโลกที่จะได้รับรางวัลทั้งสิ้น ยี่สิบ คนค่ะ จาก เจ็ด ประเทศค่ะ
งานพิธีมอบรางวัลสตรีดีเด่นในพระพุทธศาสนาเนี่ยเกิดขึ้นจาก กลุ่มของนักบวชสตรีจากหลายประเทศเนี่ย มารวมกันแล้วก็มีนักวิชาการด้วย
อาตมาคิดว่ากิจกรรมนี้ เป็นกิจกรรมที่ ส่งเสริมสถานภาพและบทบาทของสตรี ในด้านศาสนาโดยตรง
โดยภาพรวมเนี่ยก็ จัดขึ้นเพื่อจะยกย่อง คุณความดีของสตรีที่มีบทบาทในการช่วยเหลือสังคมนะแล้วก็เป็นการส่งเสริมให้ ให้สังคมเนี่ยได้ได้ ได้รู้จัก นะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
วันที่ หก มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ สิกขมาตุผุสดี สะอาดวงศ์ได้เดินทางมาร่วมงานสตรีดีเด่นในพระพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งงานก็จะจัดขึ้นในวันที่ หก มีนาคมถึง แปด มีนาคมค่ะ โดยงานนะคะเริ่มกันที่เวลา แปด นาฬิกาถึง เก้า นาฬิกา โดยผู้ที่เดินทางมาร่วมงานลงทะเบียนกันที่อาคารส่งเสริมสถานภาพสตรีค่ะ จากนั้นนะคะก็เป็นการกล่าวปาฐกถาของสตรีดีเด่นที่มาจากหลายประเทศค่ะ ได้แก่สหรัฐอเมริกา จีนไทเป เยอรมัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อังกฤษ และประเทศไทยค่ะ
โดยส่วนตัวมีความเชื่อมั่น ถ้าเราเข้าใจธรรมะ เชื่อเถอะค่ะว่าการทำดีความดีจะคุ้มครองปกป้องและทำให้เราผ่านอุปสรรคทั้งปวงได้
ค่ะท่านผู้ชมคะข้างหลังดิฉันตรงนี้นะคะก็คือนิทรรศการชีวประวัติของสตรีดีเด่นทั้ง ยี่สิบ ท่านค่ะ ซึ่งสตรีแต่ละท่านนั้นนะคะก็ได้ประกอบคุณงามความดีในด้านคุณธรรมมากมายทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่ธรรมะนะคะ แล้วก็คุณธรรมการประกอบคุณธรรมต่างๆที่โดดเด่นค่ะ ซึ่งสตรีทั้ง ยี่สิบ ท่านนั้นมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ ค่ะท่านแรกนะคะสิกขมาตุผุสดี สะอาดวงศ์ค่ะ เป็นสิกขมาตุรูปแรกแห่งสำนักสันติอโศกค่ะ ท่านไม่ทานเนื้อสัตว์มาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีจนปัจจุบันนี้อายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะ ท่านสัมมนาทานศีลสิบ ท่านเคยบำเพ็ญตบะด้วยการอดอาหาร สิบสี่ วัน นั่งเนสัชชิไม่เอาหลังแตะพื้น หนึ่งพรรษา และเขียนหนังสือธรรมะหลายเล่มค่ะ ภิกษุณีด็อกเตอร์เมียงซุงซูนิมชาวเกาหลีใต้ค่ะ ภิกษุณีอานันทโพธิชาวอังกฤษค่ะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ ภิกษุณีมุทิตาชาวเยอรมันค่ะ โนบุโกะโอโนะชาวญี่ปุ่น ภิกษุณีซิกเว่ยซุนชาวจีนไทเป ภิกษุณีเปมะโชดรอนชาวอเมริกา ภิกษุณีแพทริเชียไดแอนเบนเนสชาวอเมริกัน ภิกษุณีศิลนันทาชาวไทย แม่ชีวารีซื้อทัศนประสิทธิ์ อังกูลวงเจริญพยาบาลวิชาชีพ อรสมสุทธิสาคร แจ็คเกอรีน เครเมอร์ ชาวอเมริกัน แม่ชีพิมพ์ใจมณีรัตน์ เตือนใจกุญชรณอยุธยาดีเทศ ภิกษุณีเบธเคนจิโกริงชาวอเมริกัน
ความสุขที่ได้รับจากการทำงานนะคะก็คือการให้การแบ่งปันโดยที่เป็นการสละออกไปโดยไม่ยึดติดในตัวตนก็คือการทำหน้าที่ ข้อแรกของพุทธศาสนาคือทานค่ะ
とても素晴らしい、えー、印象を受けましたし。
เขาบอกว่าเขามีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานสตรีดีเด่นในพระพุทธศาสนาในปีนี้นะครับและรู้สึกประทับใจ ในบรรยากาศ และก็ผู้คนที่มาร่วมนะฮะในการส่งเสริมสถานภาพสตรีนะฮะในพระพุทธศาสนา รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับ
รู้สึกยินดีที่เขาให้โอกาสกับผู้ที่ได้ทำทำประโยชน์ต่อสังคม ก็ได้มาพบกันกับหลาย ๆ ประเทศที่เขาทำประโยชน์ จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน
大会给我在修行上以及在我弘法度众给我的一个肯定。
รู้สึกเขามีความรู้สึกนะเข้ามานี่นะ รู้สึกจะดีใจอย่างยิ่ง เพราะว่าเขาให้ ทั่วโลกอ่ะ รู้จักใช่ไหมฮะแล้วเขาก็จะได้ ทำธรรมะ ต่อไปจะมีกำลังใจฮะ
ขอบคุณที่ได้รับเลือกนะคะแล้วก็ถือเป็นตัวอย่างอันนึงซึ่งผู้ริเริ่มเนี่ยเป็นพุทธนะคะแล้วก็เป็นฝรั่งแล้วก็เป็นต่างชาติซึ่งแสดงให้เห็นว่า มีความเข้าใจในศาสนาพุทธเนี่ยมากไปกว่าจากคนไทยเพราะฉะนั้นการกระตุ้นให้ ผู้หญิงมีความตื่นตัวในเรื่องการยึดหลักธรรมะโดยการมอบรางวัลนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมค่ะ
I became a teacher of Buddhism for mothers because I found
ทำไมถึงคิดอยากจะทำงานนี้นะคะ เพราะว่ามีคำถามมาแล้ว เราก็ตอบว่าเขาก็ตอบว่า เพราะว่าเขามีความสุขกับการทำงานในเรื่องของ uh, you very happy with the working with this kind of things to help uh, ช่วยช่วยแม่ช่วยเด็ก แล้วเขาเขาเป็นแม่ด้วยนะคะ
<laughs>